ด ไอโตด
ปวดตด ปวดตด
แม่
อยากจะตด ตดมันไม่ได้นัดมา อยากจะปวดตด แต่ว่าไม่ได้กินยา
จะกินยา
อยากจะปวดตด แต่ว่าไม่ได้บาทา อ้าว ไม่ได้เกี่ยวบาทา ถ้าอยากได้บาทาต้องไปตดใส่หน้าตำรวจ ถ้าอยากได้บาทาต้องไปตดใส่หน้านักเลง แต่ว่าผมนั้นก็ไม่ได้กลัวเกรง แต่สิ่งที่ผมกลัวคือกลัวนักเลง ผมก็ชิลกันเรื่อยไป
อยู่ที่บ้านล้างนั่นไง เย่
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ตอนนี้ผมไม่ได้เมานั่นไง ถึงเสียงอาจจะดูเหมือนกระเทย แต่ผมนั้นไม่ได้ทำตัวเฉยเมย ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผมนั้นก็เริ่มจะหมดคำพูดแล้วไง คนอื่นที่เขาทำเพลงได้โคตรดี แต่ผมขนาดร้องร้อยกว่าเพลงก็ยังตันอยู่นี่ แต่ผมไม่ได้ก๊อปใคร คำพูดที่ผมพูดมามันมาออกมาจากใจ ทุกๆคำผมแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองกัน พวกเราทุกคนแต่งกันขึ้นมาเอง เรียกว่าแต่งก็ไม่ถูก ต้องเรียกว่าแรปสดเลยดีกว่า ก็เพราะว่าเรามันโปร เราก็เลยแรปโชว์ เรามันโปรเราไม่จำเป็นต้องแรปโจทย์ แต่ว่าตอนนี้เมื่อไหร่ประยุทธ์จะเป็นศพ ก็ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าคนในสภาจะไม่มาฟังนะครับ